กัน จะพูดจาหลายสู่หลาย เอื้อมันจีห่าง ยิ่งสอนสองเหมือนของมันบ่ตั้งนา สายสอนหาหาได้ก็ยิ่งดี แล้วขอฟังดีเนอะสุมเฮาเอ้ย ยามมือเว้า เสียงที่มาตั้ง หมอแค่เลยยามมือบ่ลำเสียงแค่มาต้องนา โอไม่ยาจีสินเอาเนื้อทวง ภูมิผาหลวงจีเกินแต่งนางไว้ ขัดก็ขัดบ่ได้จังได้ออกมา ลำนอเจ้าเอ๋ย คอยตีไข่คำฮอนเนื้อทวงมันสว่าง มือบ่ไข่ต่อเจ้าบ่เว้าต่ออายมันบ่สวยจากยามเน้ออายเอ๋ย อายอย่าพางหางเดินอย่ามา ตัว อายตัวน้องอายมีลูกขอลูกอายตาเจีย สายมีเมียก็เมียปากโบ แล้วเจ้าเป็นขี้โม้ก็ลงรู้ทันโตเด้อเจ้าเอ๋ย ฮักบักอายนะเนาะก็ตั้งแต่ได้มา แถมสายตาละบอกตามาทางน้องนาดอ ฮักมือเจ้าแต่มือเจ้ายังนอนซ้ำอูไหม ฮักบักสายเจอมือสายยังนอนซ้ำอูไฟ นี่จะก้อยมาลอนต้นเต้นก็ยังเหลือตามองเด้อเจ้าเอ๋ย ขอได้อายทอดทุกขบอไทยนำไม้ขอบนา เอาจังไปเอ็ดให้มันได ขายงา เฮาจะไปเอ็ดนา มันได้ขายข้าว เฮาจะบวชลูกเต้าให้มันได้เฮแก้วองเด้อเจ้าเอ๋ย บ่ได้อ้ายหน้านอก คอยติบ่เอาเผอ คอยติมือตาเสือ เสือสายกันได้ บ่ได้อ้าย คอยติบ่มีหยัง จิขอตายเป็นหอม เมื่อแกงปลายาง บ่ได้ห่างเป็นไม้คอยติเอาเนาะอ้ายเอ๋ย อ้ายอย่าพางหางเดินอย่ามาตัว แล้วอย่าปากกะลาตานำน้องว่าบ่มี อย่ามาทางเว้านกมากระต่ายมีเฮา เจ้าอย่ามาสร้างจ๋าว่านกกะหามีลิ้นทอง เจ้าอย่ามาสร้างปีนก็ว่าคอยมีเครือเน้ออ้ายเอ๋ย
แก้เลย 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 จะตัวใช่บ่
ฮะ
จะตัวคนใช่บ่ แก้เลย
ฟังดีๆ เน้อ สายค่อยสู่เพิ่นฟัน ข้อยบ่ได้ตั๋วนาง บ่พางบ่ได้ยอง ข้อยบ่ตั๋วน้อง ก็บ่ได้นอนนำแล้วน้องเอ๋ย ฟังดีๆ เน้อ ตุนมาสู่เพิ่นฟัน ข้อยอยากได้น้อง ก็ไปซอกหน่อแกง ข้อยอยากได้สาวนางไปแลงและเจ้าเขา ข้อยอยากได้น้องแก่เจ้า เอาไปลูกผู้สาวก็ไว้ สืบหน่อแทนแนว เมียเพิ่นน้อง ฟังดีเน้อ ตุนมาสู่เพิ่นฟัน เฮ็ดกะเลยน้อ ข้อยจะกินดีกินข้าวหอมแลง กินแกงหอมถ้วยกับเจ้าได้มา เฮ็ดกะเด้อน้อ ข้อยจิได้นอนน้อง น้องเกิดยิ่ง ก็เฮ็ดเกิดชาติเดียวกันนะน้องเอ๋ย ฟังดีเด้อ คุณเมาคือฟัน ข้อยก็มาเที่ยวยนต์ตามกาดมาดูดี ข้อยก็มาละเวโกงแห่งเมืองลาว เป็นสาวผู้นี้ก็เลยมา ก็บ่งามปานเจ้านะน้อง ข้อยจะเว้าก็เก่งสู้เลยขัว ไอ้กะหางดอน ข้อยก็จางที่ใดได้บ่ ข้อยก็ย้านแต่เจ้าบ่นอ กับบ่ค่อยสายบายนะน้องเอ๋ย สาวบ้านปันเอ๋ย สาวหลอดเอ๋ย เจ้าว่าข้อยบ่มักเจ้าแท้บ่ น้ำเพียงอกข้อยก็ยังได้ยัง น้ำกินฟางข้อยก็ยังได้ลอย น้ำท่วมคอหอยข้อยก็ยังได้ว่าย เพิ่นว่าเพียงเรืออ้าย ข้อยก็บ่กลัวตายเด้อเจ้าเอ๋ย
ก็ดีใจแล้ว เจ้าสีทองมาเว้าสอน เอาจักมาเหือจ้างมันก็มี ถ้าอ้ายว่าดีสาวนางที่จ้างเนอ ก็สิเป็นลูกจ้างเจ้าออสาตังก็ได้หนอลุงวันเอ้ย ยังผู้ยังแต่ก่อนมาหลัง แต่บ่ลุงวันเอ้ย ยังเจ้าไปจ้างสาวมันคอยบ่ จะสร้างมันตัวน้องมันตัวอะไรอัน มาตัวน้องว่าเป็นไม้ห่อยา มาตัวน้องว่าเป็นไม้ห่อข้าว มาตัวน้องแกงเจ้าเอกกับเขาเลยซ้ำบ่มาน้องอ้ายเอ้ย น้องนี่นะสาวนาง น้องนา คือฮอดอ้าย ยามมื้อแตงแลงอ้าย น้องก็คือฮอดสาย ยามมื้อแตงพาเข้า น้องก็คือฮอดเจ้ายามเมื่อเฮาฟังน้องน้องอ้ายเอ้ย น้องก็จะได้อ้าย มาเป็นคู่แลงอ้าย อย่าได้สายมาใช้แตงพาเข้า น้องก็จะได้เจ้ามาพาสร้างอยู่ทำกินนะน้องอ้ายเอ้ย คอยมาเป็นแรงคอยแด่นา ทุกเดือนลำเหอบ่ปานนา ทุกที่หนึ่งยืมน้ำเพิ่นกิน ทุกที่สองยืมดินเพิ่นอยู่ ทุกอย่างนี้ก็ยืมสู่เพิ่นปาน้ำน้องอ้ายเอ้ย วันนี้นาสาวนางน้องนา ถึงฤดูเมื่อเดือนหก ฝนตกฟ้าห้อง บ่มีเผยที่มาขานฮ้องแอและเพื่อไทย บ่มีไผที่มาไหลใจของ ว่าจิกลางตัวพี่และน้องเหมือนยาวมันก็มีน้องอ้ายเอ้ย น้องก็จะได้อ้าย มาไถนา เกียนบ่คอยมาเหนือ จะได้อ้ายมาเพื่อ เกียนบ่คอยมาใต้นา พอคอยเฒ่าแล้วมันก็เดินบ่ทันควาย ควายก็แม่นควายตัวไว้ไถก็เป็นไถมากลม พอคอยละลมตัวตนตัวตมนะน้องนวลเอ้ย
โอ้
อย่าได้อ้ายหลายหรอก อย่าได้อ้ายหลาย อย่าได้ อย่ามาตัว
ฟังดีเน้อ สาวนางผู้ฮักคอย อ้ายนี่นา สาวนางน้องนี่นา ถ้าสั่งมางามเหลือล้น เหลือคนเมืองลุ่ม ที่หาเปรียบเจ้าทั้งบ้านแม่นบ่มี เสียดายแม่นเครือของอ้าย ที่เอามาพายสิ่งพงมา หญ้าและเขียวเสียแล้วจังหวาง เสียดายแม่นเครือของบ่า ที่เอามาแยงสู่บาทย่าง บ่หื้อไก่ห่อข้างไปได้สัวหวา นับแต่ตาเห็นนี่บ่มีไผที่งามลื่น นับแต่เมืองอื่นนั้น ตาคอยบ่เห็นนำ น้องเอ๋ย คิดฮอดน้อง ยามเมื่อควายตอมแหล่ง คิดฮอดน้อง ยามเมื่อแต่งแลงงาย
ลำความนี้นี่แหละ
คิดฮอดสาวนาง ยามเมื่อบายพาเข้า คิดฮอดสาวนางน้องแก่นเจ้า ยามเมื่อเฮาไปนอน น้องเอ๋ย สาวนางเอ๋ย ไปนำอ้าย สายบ่าอ้ายทอกว่า พ่อแม่เฮาบ่มัก เฮาจั่งพากันหนี พ่อแม่เฮาไล่ตี เฮาจั่งพากันพาย เฮาจั่งพากันยับโยกย้าย ไปแป๋งตูบอยู่หัวนา ไปเซาะหญ้าคามามุงเป็นบ่อนอยู่ เซาะมาอูลูไม้มาสู่กันกินเด้อน้องเอ๋ย
อย่าพาน้องหนี สายบ้านอย่าพาน้องพายแล้วเนาะ ข้าวในอ้ายก็มีอยู่เต็มตา ข้าวนาอ้ายก็มีอยู่เต็มบ้าน เจ้าอย่าย้านเสียสิ่งเงินทอง จังมีเด้อหมอลำเอ๋ย เจ็บใจคอยไปนอนมีแสง เจ็บใจนางไปนอนมีตา นางเจ็บเหลือลำเมื่อบ่เห็นน้ำนาง มันละเจ็บในใจของนางอ่อนปาปา ถึงจะเอาแม่น้ำมาตูมก็บ่เย็นน้ออ้ายเอ้ย
โอ้
ถ้าจะเป็นมือเพิ่มแม่อาย จะไปสระผม ผมยาวก็ยังบ่เคย ถ้าจะเป็นมือเพิ่มแม่เจ้าความฮู้ค่อยก็บ่หลาย น้องบ่สั่งแต่งเงินคุณน้องบ่สั่งปูนเงินเขา น้องบ่สั่งเงาเอาหัวเข่าตั้งตีนนะน้องอายเอ้
โอ
ย
้
เออได้ไอ้ทอดที่เป็นหังก็ตั้งสร้างยามนั้นนะน้อง จะกินดินตั้งเขาจะกินเท่าตั้งเกลือ บ่มาเขือตั้งตวง บ่มาแห้งตั้งถ้วยคอยก็บ่แหนง เออได้อายแม่แสงเพียงข้าง ก็จีได้เว้าอ้างคือเก่าคอยเหลิงเหลิงเนออายเอ้ย
โอ้
ฟังดีเนอหมอลำเอ้ย พ่อแม่เฮาบ่มักเอาจังรักกันดี พ่อแม่เฮาไล่ตีเฮาจังพากันได้ เอาจังยักเยียงย้ายเข้าป่าดงดอน คำหมอนสอนจังตาวคืนมาบ้านพ่อแม่ตานจังบ่ตึงความอุ่นเนออายเอ้
โอ
ย
้ เวลามันได้แล้วลำลากันทุกคนละคนเสียอย่างแล้ว เวลามันได้อยู่แล้วมันก็ลากันลา
เลิกก่อนแล้วจีลาไปเสียก่อน
ไม่ได้ลาล่ะ
มัน3 ลาแล้ว3 โมงแล้ว
พอจีลาจากเจ้าไปเสียงความฝันก่อนเนอหมอลำเอ้ย ความฝันเอ้ยดีจีตาวคืนมาเว้า ความฝันเป็นมาลองงองแงคอยบ่ตาวคืนมาเด้ออายเอ้ย
ป้าแว่นลำคนละความละความละความเสีย
ลา
เวลามันได้แล้ว3 โมงแล้ว
ลาลา
ลำลาเสีย
ลา
ลาลาลา ลำลา
ฟังดีนะ จุงเอ้ย น้องที่ขอเลิกก่อน จีลาเซาเสียก่อน จีลาหนึ่งจีเจ้าก็ไปสู่เฮาฟังนอนเด้อ
ฟังดีเด้อ จุมเฮาสู่ทุกท่าน เลิกก่อนแล้วก็จีลาไปเสียก่อน ก็จีลาทางไกลไม่หลาย ก็จีลาทางควายเอ้ยไม่วอง ก็จีลาทางหอญาติพี่น้อง ทางสถานี สถานีขยายเสียง ขอจีลาพี่และน้อง ไปสู่ห้องเฮือนเฮาก็แล้วเจ้าเอ๋ย
ลาบ่เป็น ลาบ่เป็น เปิ้นยังใหม่ เปิ้นเก่ง
สาธุเด้อ ข้าเจ้ายกมือขึ้นวันทาไหว้พระบาท ข้าเจ้าไหว้พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ขอให้เป็นจำนงก็ต่อคุณเอ๋ยทุกแห่ง มาช่วยแต่งก็ช่วยค้ำช่วยหนุน มาเพิ่มพูนปัญญาเอ๋ยแห่งข้า ในบ่ช้าก็จะแต่งตำนาน เป็นนิทานก็สักทันสร้างใหญ่ อยู่ป่าไม้ที่สมภาร ในสถานอุดมลำยิ่ง มีทุกสิ่งก็สนามเมืองใส มีท้องไปก็หัวบัวยาปอง ขอเจ้าลาญาติพ่อแม่พี่น้อง ไปสู่ห้องเฮือนบ้านก็แล้วเจ้าเอ๋ย
โอ้ ลำพวนจบแล้ว เสียงแคนแจ้วแววหวาน ข่าวเช้าแววหวาน ขอบเจิญสุผู้สุคนและบรรดาสูงวัยรุ่นเด้อเน้อ ตอนนี้ก็เฮารายการศิลาออนเรดิโอ ตามปกติเนาะ ลำพวนซึ่งเป็นศิลปวัฒนธรรมไทยพวนแต่ดั้งแต่เดิม ก็มีรุ่นผู้สูงวัยชุดนี้แหละ ที่ยังสืบสานอยู่ ก็คิดว่าเฮาจะอนุรักษ์ต่อไป และโดยเฉพาะมื้อนี้ขอขอบเจิญ ศิลาออนเรดิโอ ที่หื้อช่วงเวลาในข่าวเซ้าเว้าพวนในวันพุธมื้อนี้เนาะ ขอขอบเจอทุกผู้ทุกคนอีกคนนึ่ง หากมีเวลาเมื่อหมอแคนคืนสู่เหย้าแล้ว ก็คงจะได้มาคบหมู่ตี้เจ้าอีกเทื่อนึ่งเน่อ <laughs> ปรบมือหื้อรายการแน่นอน